จากผู้ลี้ภัยสู่ผู้หันกระบอกปืนกลับมา เมื่อเขมรลืมบุญคุณไทย ความดีที่เราทำไว้กับใคร แม้เขาไม่จดจำแต่ประวัติศาสตร์จะไม่มีวันลืม จากเพลิงนรกสู่ประตูแห่งชีวิต ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2529 1979 โลกเพิ่งลืมตาเห็นภาพสะเทือนใจจากดินแดนกัมพูชา ภายใต้ระบอบเผด็จการอำมหิตของเขมรแดง ที่นำโดยพลพต อุดมการณ์สุดโต่งของเขาทำให้ประชาชนหลายล้านคน ต้องเผชิญกับความอดอยาก การบังคับใช้แรงงาน และการล้างเผ่าพันธุ์ภายในประเทศตนเองอย่างโหดร้าย ขณะที่โลกเฝ้าดูด้วยความตระหนก มีเพียงไม่กี่ประเทศที่เปิดแขนรับเหล่าผู้หลบหนีจากขุมนรกแห่งนี้ และหนึ่งในนั้นคือ ประเทศไทย ประเทศไทยไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน แต่คือผู้แบกภาระมนุษยธรรม ไทยไม่ได้แค่ให้ แต่ยอมรับภาระอย่างเต็มที่ เมื่อผู้อพยพชาวเขมรจำนวนกว่า 600,000 ถึง 800,000 คน ทะลักเข้าพรมแดนตะวันออกจากอรัญประเทศ ช่องจอม กาบเชิง สราจีนบุรี ศรีสะเกษ บางคนไม่มีแม้แต่รองเท้า บางครอบครัวหอบลูกน้อยเดินเท้ากว่า100 กิโลเมตรจากศูนย์กลางประเทศ ไทยตั้งค่ายผู้ลี้ภัยอย่างเร่งด่วน เช่น ค่ายคลองลึก ค่ายเขาอีด่าง ค่ายไซทูและไซบี ค่ายสระแก้ว ซึ่งถือเป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุดในช่วงเริ่มต้น และเป็นศูนย์กลางความช่วยเหลือของ UNHCR และองค์กรพัฒนาเอกชนต่างชาติ ความดีจากคนธรรมดาที่สร้างความหมายมหาศาล ความช่วยเหลือไม่ได้มาจากรัฐบาล แต่จากหัวใจของชาวบ้านธรรมดา ที่แม้จะมีข้าวหนึ่งคำก็ยอมแบ่งให้ผู้ลี้ภัย ครูไทยอาสาเข้าไปสอนเด็กเขมรในค่าย แพทย์ไทยพยาบาลไทย รักษาผู้ป่วยวัณโรค โรคบิด และภาวะขาดสารอาหารขั้นรุนแรง ชาวบ้านชายแดน ร่วมบริจาคอาหาร เสื้อผ้า และแรงงานโดยไม่มีคำว่าหวังสิ่งตอบแทน ค่ายผู้ลี้ภัยที่กลายเป็นโรงเรียนชีวิต เด็กๆหลายพันคนเติบโตบนผืนดินไทย พวกเขาเรียนภาษาไทย เล่นกับเพื่อนไทย ได้รับวัคซีนจากรัฐบาลไทย มีชีวิตใหม่ เด็กผู้ชายคนหนึ่ง เคยถูกส่งมาถึงไทยพร้อมบาดแผลเต็มตัว วันนี้เขาเป็นแพทย์ในแคนาดา เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เคยเกือบตายจากขาดอาหารในเขาอีด่าง วันนี้เธอเป็นครูในพนมเปญ เส้นทางชีวิตหลังค่าย บางคนกลับเขมร บางคนไปอเมริกา เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายในต้นยุค 90 หลายครอบครัวเลือกทางเดินชีวิตใหม่ ย้ายถิ่นฐานไปแคนาดา สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส บางคนยังคงอยู่ในไทย และตั้งรกรากจนกลายเป็นคนไทยโดยพฤตินัย แล้ววันนี้พวกเขาลืมเราหรือยัง เพียงไม่กี่สิบปีต่อมา หลายเหตุการณ์ทำให้คนไทยจำนวนมาก ตั้งคำถามว่าเขมรลืมบุญคุณไทยไปแล้วหรือ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจาบจ้วงต่อประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งทางเขตแดนที่ลุกลามเป็นความรุนแรง กระแสชาตินิยมสุดโต่งบางกลุ่มในกัมพูชาที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ แต่ในขณะที่คนบางกลุ่มอาจลืม ความดีของไทยยังคงฝังอยู่ในหัวใจของชาวเขมรอีกมากมาย บทเรียนจากประวัติศาสตร์ ผู้ให้ไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ประวัติศาสตร์จะจำ ประเทศไทยไม่เคยเรียกร้องบุญคุณ เพราะสิ่งที่เราทำในวันนั้น ไม่ใช่เพราะเราหวังให้เขาจดจำ แต่เพราะเราเชื่อในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และแม้วันนี้บางคนจะลืม แต่รอยเท้าผู้ลี้ภัยบนดินไทย ยังคงเป็นประจักษ์พยานถึงหัวใจแห่งความเมตตาที่โลกไม่ควรลืม เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ